อสเนี่ยเขาเป็น ตำรวจ มือปราบนะอยู่กองปราบแล้วก็ ดัง ดังชื่อเสียงเขาดีเขาทำงาน ทำงานดีอ่ะผมในสายตาผมนะว่าทำงานดีมากแทบจะเป็น ลูกพี่ของแลมโบ้เลยสุรโชควิเศษจิตนะฮะ คือพวกมือปราบเนี่ย ผมไม่ใช่มือปราบผม ตำรวจบ้านนอกนะฮะแต่พวกนี้เขาจะอยู่กรุงเทพกันไง
ครับ
จะมือปราบมือปราบที่ผมศรัทธามีหลายท่านนะท่านอัศวินขวัญเมืองซึ่งมีใครไปคอมเมนต์ว่าแหมท่านอัศวินเวลาจะไปจับคนร้ายเนี่ยดู
ดูเลิกยาม
เฮ้ยอันนี้เป็นศาสตร์ลึกลับนะ
ครับ
ซึ่งท่านอัศวินเนี่ยทำงานกับผมเยอะนะครับเขาเป็นเหมือนเพื่อนรุ่นพี่ผมอะท่านอัศวินเนี่ยเก่ง ในสายตาผมเก่งท่านอัศวินขวัญเมืองท่านภานุพงศ์สิงหลาท่านคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
ครับ
สมพงษ์คงเพชรศักดิ์สมศักดิ์จันทพิงนะครับมา ผมมองว่าท่านอัศวินเนี่ยเขาจะมีศาสตร์มีศิลป์ และจะดูดวงดูฤกษ์แต่ที่ผมให้ของลับนั่นผมไม่ได้ด่าท่านนะเพราะท่านเป็นรองผู้บัญชาการรุ่นพี่ท่านฉลองก็เป็นผู้บัญชาการแต่ผม
ให้ลอยๆให้ลอย
มันมันอั้นเหมือนกับพูดลอยๆว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วลุยอย่างเงี้ยนะและโดยท่านนั่งต่อหน้าผมก็บอกพี่ผมไม่ได้ด่าพี่นะแต่บอกให้ท่านกฤษณะทรัพย์เด็ดเนี่ยให้หิ้วแม่นเลย
ๆครับ ครับ
นะฮะมา ก็ จ๊อดกองปราบเนี่ยเขาเป็นมือปราบถือว่าเป็นมือทำงานนะฮะ
ครับ
ก็รู้จักกันแต่ไม่ได้สนิทไม่เคยร่วมงานกันนะครับ
ครับ
ไม่เคยร่วมงานกัน มันก็มีคดีที่ผมรับผิดชอบน่าจะประมาณปีสี่แปดหรือสี่เก้าเนี่ย ปรากฏว่า ตำรวจ จ่า ที่สภ.เลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยถูกยิงเสียชีวิต ถูกยิงเสียชีวิต ถูกยิงตาย ท่านฉลองพลตำรวจโทฉลองสนใจก็ใช้ให้ผมไปบอกเฮ้ยเรวัตตำรวจถูกยิงตายผมก็ไป ไปปุ๊บเนี่ยก็ไปปรากฏว่าไม่เจอท่านผู้กำกับ ท่านผู้กำกับไปตีกอล์ฟ ไม่เอ่ยชื่อมันก็รุ่นน้องอ่ะ
ครับ
มือมันเป็นหนอกเลยเป็นเซียน เซียนตีเก่งที่สุดในหมู่ตำรวจด้วยกันนะ ผมก็มันรุ่นน้องสนิทกันก็ไปว่ามันบอกมึงทิ้งไม้กอล์ฟเดี๋ยวนี้เลยนะไปเอาปืน เอ็ม สิบหก มาบรรจุกระสุนไปแล้วผมก็เข้าไปบ้านท่านกำนันเฉียบเนี่ย ซึ่งเป็นแม่ของท่านสจ ที่เลาขวัญ ที่ เมืองกาญเนี่ย เขาจะมียกระดับเป็นเจ้าพ่อเนี่ยสมัยก่อนคือผู้ใหญ่ยุทธ
ครับ
ผู้ใหญ่ยุทธกับกำนันตึ๊ดกำนันตึ๊ดเนี่ยไอ้กำนัน ตึ๊ดอะไรกีบบัวก็ไม่รู้นะ พอสองคนนี้สิ้นชีวิตไปก็จะมีเจ้าพ่อขึ้นมาใหม่รุ่นสองก็เป็นกำนันเสีย
ครับ
แล้วก็กำนันเฉียบกำนันเฉียบนี่รุ่นเดียวกับทางท่านผู้ใหญ่ยุทธเนี่ยลุงกำนันเฉียบเนี่ย วันนั้นผมก็เข้าไปคุยกับท่านกำนันเฉียบ ต่อหน้าลูก ท่านน่ะที่เป็นกำนันด้วยเป็นสจด้วยนะ ท่านกำนันเฉียบท่านจะเคี้ยวหมากผมก็บอกว่า คุณลุงครับ ถ้าผมรู้ว่าใครสั่งฆ่าตำรวจผมเนี่ยผมจะไม่ให้มันแก่ตายนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเพราะผมเข้าใจว่าท่านกำนันเฉียบเนี่ยสั่งฆ่าตำรวจผมเพื่อปิดปากไอ้ตำรวจนี้เคยรับใช้ท่านนะนะฮะ ตอนหลังกำนันเฉียบมาโดนยิงตายผมก็เพิ่งบอกกับ ลูกสาวเขาที่เป็นสจว่ากูไม่ได้ยิงพ่อมึงนะ แต่คนมันฉวยจังหวะในขณะที่ผมพูดเนี่ยไปยิงแล้วผมถ้าถ้ายิงเนี่ยผมก็ ไม่ ไม่ปฏิเสธนะครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องรามเกียรติ์ และลูกท่านกำนันเฉียบเนี่ยเป็นนายกอีกคนหนึ่งอยู่ที่อู่ทองและเป็นนายกอยู่ที่เขตอ่างทองเนี่ยปัจจุบันเขาก็ร่ำรวยมีอยู่ เขาก็มีมือปืน เขาเป็นนายกที่สามโก้อ่างทองหรือว่าไงไม่รู้แล้วมีนายกอบตท่านหนึ่ง เป็นเจ้าพ่อ
ครับ
เป็นเจ้าพ่ออ่างทองเลยตอนนั้นพี่ติ่งเนี่ยเป็นผู้การอ่างทองอยู่ผมก็ไปพบ ไปพบท่านเจ้าพ่อคนนี้พอมันพูดว่าเอ้ยมาพูดขู่พ่อมึงได้อย่างไง ไอ้เฮียก็ยิงแม่นก่อน
ครับ
ไอ้คนเนี้ยนะ
ครับ
ไอ้นายกเนี่ย เป็นเพื่อนกับไอ้จ๊อดกองปราบเนี่ย ผมก็เลยไปไปคนเดียวเนี่ยผมก็พิมพ์นามบัตรว่าผมเป็นผู้รับเหมามีแมคโครมีแทรกเตอร์ และผมก็ไปพบเขาก็บอกสวัสดีครับท่านนายกครับผม มาพบท่านผมจะมารับงานในเขตท่านก็มาพึ่งบารมีอะไรเงี้ย เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันให้ลูกน้องมาก่อนให้ตำรวจลูกน้องมันเป็นตำรวจนะ
ครับ
เป็นใครไม่รู้คงจะจำผมได้เนี่ยรูปร่างหน้าตาเงี้ย มาก็จะมาค้นปืนค้นอะไรผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ครับ
นะก่อนจะเข้าพบท่านนายกเนี่ยนายกเทศบาลหรือนายกอบตไม่รู้ หลังจากนั้นก็ผมก็นั่งคุยกับท่านนายก มือปืนมันประกบข้างหลังสองคนเลยมีปืนด้วยแต่ผมไม่มีปืนผมมีแต่มีด
ครับ
แต่ปืน ปืนไม่ได้พกไปเพราะแต่งตัวให้มันเหมือนผู้รับเหมาไง พอ พอเข้าไปปุ๊บผมก็เลยบอกท่านนายกครับผมขออนุญาตกราบเรียนข้อเท็จจริงให้ท่านนายกทราบว่า จริงๆผมไม่ใช่ผู้รับเหมาแล้วครับ ผมชื่อพันตำรวจเอกเรวัตกลิ่นเกษรมันก็ตกกระจายไอ้มือปืนนั่นก็ทำจะนั่นบอกเอ้ยน้อง ยังไม่ต้องไปผมไม่ได้มา จับกลุ่มคุณนะ แต่ว่ามึงสองคนนี้ต้องไปกับกู กูจะไปให้พยานดูว่าเป็นมือปืนที่ จริงตำรวจกูหรือเปล่าที่เราขวัญ